ในโลกที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์หลายรูปแบบ เรามักจะเจอคนที่มอบพลังชีวิตให้เรา แต่ก็มีคนบางประเภทที่ขโมยพลังของเราไปเงียบๆ คนเหล่านี้คือคน Toxic ผู้ที่ใช้ความก้าวร้าว การกดขี่ การเอาเปรียบ หรือการเล่นเกมทางอารมณ์เพื่อควบคุมผู้อื่น แต่จิตวิทยาบอกไว้อย่างชัดเจนว่า คน Toxic จะทำงานได้ดีต่อเมื่อเจอคนที่ยอมให้พวกเขาทำแบบนั้นได้ ดังนั้นเมื่อคุณรู้จักวิธีวางตัวอย่างถูกต้อง ไม่ใช่เพียงคุณจะไม่ถูกกดทับเท่านั้น แต่คน Toxic จะกลัวคุณ เพราะเขาไม่สามารถอ่านคุณ ไม่สามารถควบคุมคุณ และไม่สามารถใช้วิธีสกปรกใส่คุณได้อีกต่อไป ความกลัวของพวกเขาเกิดจากพฤติกรรมที่คุณฝึกฝน และสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเอง และความสงบของจิตใจคุณ ในบทความนี้เราจะพูดถึง 5 พฤติกรรมหลัก ที่จะทำให้คน Toxic กลัวคุณ และไม่กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณอีก ข้อที่ 1 ความนิ่งที่มีพลัง อานุภาพที่ทำให้คน Toxic หวั่นไหว โดยไม่ต้องเปล่งเสียง คน Toxic ไม่ได้กลัวคนดุ ไม่ได้กลัวคนเสียงดัง และไม่ได้กลัวคนที่ชอบประกาศตัวว่า ฉันไม่ยอมใคร เพราะสำหรับพวกเขา คนที่เสียงดังคือคนที่อารมณ์ขึ้นง่าย คนที่โวยวายคือคนที่ถูกลากเข้าสนามของตัวเองได้ และคนที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง คือคนที่จิตใจไม่มั่นคงพอให้เขาโจมตี แต่สิ่งที่ทำให้คน Toxic กลัวจริง ๆ คือ ความนิ่งที่มีพลัง ความเงียบที่ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความนิ่งที่ผ่านการขัดเกลาจากประสบการณ์ และการรู้คุณค่าของตัวเองอย่างลึกซึ้ง ความนิ่งแบบที่ไม่ต้องรีบตอบสนอง ไม่ต้องรีบแก้ตัว ไม่ต้องรีบอธิบาย และไม่ต้องรีบเข้าสู่เกมอารมณ์ที่อีกฝ่ายพยายามลากคุณเข้าไป คน Toxic มักใช้วิธีเดิมๆ คือ การยั่วยุให้คุณหลุด การพูดจาให้คุณสั่นคลอน การทำท่าทางหรือคำพูดกดให้คุณอารมณ์ขึ้น แต่ทันทีที่คุณไม่ตอบสนองตามคาด ความเงียบของคุณจะกลายเป็นเหมือนกำแพงกระจกใส ที่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับเงาของตัวเอง และเงานั้นไม่แม้แต่จะขยับตาม เขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาอ่านคุณไม่ได้ ควบคุมคุณไม่ได้ และที่สำคัญคือ เขาไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความกลัว คน Toxic ต้องการความชัดเจนในการควบคุมเหยื่อ แต่คุณคือความไม่แน่นอน และความไม่แน่นอนสำหรับคนแบบนั้นคือภัยเงียบ ความเงียบของคุณทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาไม่โกรธ ทำไมเขาไม่เถียง เขากำลังรู้ทันฉันหรือเปล่า เขามีพลังอะไรซ่อนอยู่ ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งจินตนาการไปเอง และจินตนาการของคน Toxic มักน่ากลัวกว่าความจริงเสมอ เพราะมันคือพื้นที่ที่เขาควบคุมไม่ได้ ความนิ่งของคุณยังสะท้อนอีกอย่างว่า คุณไม่ต้องการการยอมรับจากเขา คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อเขา และคุณไม่ได้กลัวการสูญเสียความสัมพันธ์กับเขาเลยแม้แต่น้อย คน toxic จะรู้สึกได้ทันทีว่า คุณเป็นคนที่ไม่ต้องการเขา และในโลกของคน toxic การที่ใครสักคนไม่ต้องการพวกเขา คือความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุด เพราะอำนาจที่พวกเขาเคยใช้กับคนอื่น จะใช้กับคุณไม่ได้อีกต่อไป ความนิ่งจึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันบอกโดยไม่ต้องพูดว่า ฉันคุมตัวเองได้ และนายไม่มีอำนาจอะไรเหนือฉันเลย และนั่นคือประโยคที่คน toxic ไม่อยากได้ยินที่สุด แม้คุณจะไม่พูดมันสักคำก็ตาม
ข้อที่ 2 การตั้งขอบเขตที่ชัดเจน เส้นที่คน toxic ไม่กล้าข้าม การตั้งขอบเขตเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่ทำให้คน toxic กลัวมากที่สุด เพราะมันคือการประกาศอย่างไม่พูดตรงๆว่า ฉันไม่ใช่คนที่ปล่อยให้ใครเข้ามาควบคุมได้ง่าย ๆ คน toxic จะพยายามทดสอบคุณตั้งแต่วินาทีแรกที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นการล้อเล่นที่เกินขอบเขต การขอความช่วยเหลือที่ไม่เหมาะสม การกดดันให้คุณยอม หรือการพูดจาที่แฝงการลดคุณค่า พวกเขาทำทั้งหมดนี้เพื่อเช็คว่าคุณเป็นคนที่ตั้งขอบเขตเป็นหรือไม่ แต่ทันทีที่คุณตอบกลับด้วยพฤติกรรมที่มั่นคง และกล้าบอกว่า อะไรที่คุณไม่ยอมรับ อะไรที่คุณไม่ทำให้ และอะไรที่ไม่ใช่หน้าที่คุณ คน toxic จะเซถอยทันที เพราะพวกเขารู้แล้วว่า คุณไม่ใช่พื้นที่ที่เข้ามาเหยียบง่ายๆ การตั้งขอบเขตที่ชัดเจนไม่ได้หมายถึงการแข็งกร้าว ไม่ได้หมายถึงการใช้คำพูดรุนแรง และไม่ได้หมายถึงการประกาศตัวว่าเหนือกว่า แต่คือการส่งสัญญาณด้วยท่าทีมั่นคงว่า นี่คือพื้นที่ของฉัน และฉันเป็นคนตัดสินว่าใครควรได้รับอนุญาตให้เข้ามา ซึ่งมันทำให้คน toxic รู้สึกเสียอำนาจไปทันที เพราะพวกเขาควบคุมได้แค่คนที่เปิดช่องให้ตนเองถูกควบคุมเท่านั้น ขอบเขตที่ชัดเจนทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินชนกำแพงที่มองไม่เห็น เขาจะพยายามทดสอบซ้ำอีกครั้งด้วยการทำตัวเป็นเหยื่อ พูดคำหวาน หรือแกล้งทำให้คุณรู้สึกผิดหวังที่ไม่ช่วยเขา แต่ถ้าคุณยังยืนอยู่บนหลักเดิม ไม่โอนอ่อนไปตามความรู้สึกผิดปลอมๆที่เขาสร้างขึ้น เขาจะตระหนักว่าคุณเป็นคนที่อ่านเกมออก และไม่เปิดประตูให้ความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตง่ายๆ การตั้งขอบเขตยังสะท้อนอีกว่า คุณให้คุณค่ากับตัวเอง คุณรู้ว่าพลัง เวลา และความสงบของคุณมีราคา และคุณไม่ยอมให้ใครใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างตามใจ ขอบเขตของคุณคือคำประกาศศักดิ์ศรีที่ไม่ต้องตะโกน คือการยืนยันตัวตนแบบเงียบๆว่า ฉันเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมตกเป็นพื้นที่รองรับอารมณ์ใคร และนี่คือสิ่งที่ทำให้คน toxic กลัวที่สุด เพราะเหยื่อที่รู้คุณค่าตัวเอง คือเหยื่อที่เขาแตะต้องไม่ได้อีกต่อไป และยิ่งคุณมั่นคงกับขอบเขตของคุณมากเท่าไหร่ คน toxic ก็ยิ่งรู้สึกเล็กลง และไร้อำนาจในโลกของคุณมากเท่านั้น จนสุดท้ายเขาจะถอยห่างไปเอง เพราะเขารู้แล้วว่าขอบเขตของคุณไม่ใช่เส้นที่เขาจะก้าวข้ามได้โดยไม่เจ็บตัวเอง
ข้อที่ 3 การไม่ตอบสนองต่อเกมอารมณ์ทำให้คน toxic เสียพลังและหมดอำนาจทันที คน toxic จะรู้สึกหวาดกลัวที่สุด เมื่อเขาพบว่าทุกเกมอารมณ์ที่เขาเคยใช้กับคนอื่นอย่างได้ผล กลับใช้กับคุณไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว คนประเภทนี้มีวิธีควบคุมผู้คนด้วยรูปแบบซ้ำๆเหมือนสูตรตายตัว ไม่ว่าจะเป็นการทำตัวเป็นเหยื่อให้คุณสงสาร การแกล้งโกรธเพื่อให้คุณรู้สึกผิด การเงียบหายเพื่อทำให้คุณกังวล การสร้างดราม่าเพื่อเบี่ยงความสนใจ หรือแม้แต่การพยายามยั่วยุให้คุณหลุดอารมณ์ เพื่อจะได้เอามาใช้เป็นข้ออ้างว่า เห็นไหมล่ะว่าเธอผิด ทั้งหมดนี้คือเกมที่พวกเขาใช้เพื่อทำให้คุณเสียสมดุล จนยอมอ่อนลงหรือยอมตามในที่สุด แต่พวกเขาจะเริ่มหวั่นทันทีที่เห็นว่าคุณไม่หลงกลและไม่ตอบสนองตามคาด คุณไม่วิ่งตามเพื่ออธิบาย คุณไม่รีบง้อ คุณไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ คุณไม่แสดงความกลัวเวลาพวกเขาทำหน้าตึง คุณไม่ตื่นตระหนกเวลาเขาเงียบ คุณไม่หลุดอารมณ์ให้เขามีโอกาสโจมตี และคุณไม่ปล่อยให้คำพูดปลอมๆหรือน้ำเสียงกดดัน มามีผลต่อการตัดสินใจของคุณ ความนิ่งและการคงความมั่นคงของตัวเอง ในสถานการณ์ที่อีกฝ่ายพยายามก่อกวนทางอารมณ์ทำให้คน toxic เหมือนนักมวยที่ทุ่มหมัดใส่กระสอบทรายที่ไม่มีวันล้ม ยิ่งเขาใช้พลังมากเท่าไหร่ เขายิ่งหมดเรี่ยวแรงเองเร็วเท่านั้น เพราะทุกหมัดที่เขาปล่อยออกมา ไม่ได้ทำให้คุณสั่นไหว แต่กลับสะท้อนความไร้อำนาจของเขาให้ชัดขึ้นเรื่อยๆ การที่คุณไม่ตอบสนองต่อเกมอารมณ์ ยังบอกโดยนัยว่า คุณไม่ใช่คนที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว ความกังวล หรือการต้องการคำยอมรับจากใคร และนี่คือสิ่งที่ทำให้คน toxic ไม่สามารถควบคุมคุณได้อีกต่อไป เพราะอาวุธที่เขามีทั้งหมดไม่ทำงานกับคุณเลย ความรู้สึกนี้ทำให้เขาเริ่มหงุดหงิด สับสน และเสียความมั่นใจในตัวเอง เขาจะตั้งคำถามว่าทำไมคุณไม่สะเทือนทำไมคุณไม่อ่อนไหวกับเทคนิคเดิมๆ หรือว่าคุณรู้ทันเขาแล้ว และทันทีที่ความสงสัยเหล่านี้เกิดขึ้น เขาจะรู้สึกเล็กลงในจิตใจตัวเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเกมอารมณ์ไม่ได้ผล คน toxic จะรู้สึกเหมือนตัวเองเปลือยเปล่า ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีทางรุก และไม่มีวิธีที่จะควบคุมสถานการณ์ได้อีกต่อไป สิ่งนี้ทำให้เขากลัวคุณในระดับลึก เพราะมันหมายความว่า คุณคือคนที่ไม่สามารถถูกใช้จุดอ่อนทางอารมณ์มาจูงได้
คุณคือคนที่ไม่ให้พลัง ไม่ให้ปฏิกิริยา และไม่ให้ช่องว่างสำหรับใครมาสั่นคลอนความสงบภายในใจของคุณได้เลย และสำหรับคน toxic การเจอคนแบบนี้คือฝันร้ายที่สุด เพราะมันหมายความว่า คุณไม่ได้เป็นเพียงคนที่ไม่เล่นเกมของเขา แต่คุณคือคนที่ปิดระบบเกมทั้งหมดไปเลย และทำให้เขาไม่มีพื้นที่ในการใช้อำนาจเหนือคุณอีกต่อไป
ข้อที่ 4 การมองทุกอย่างตามความจริง ไม่ใช่ตามอารมณ์ พลังที่ทำให้คน toxic ควบคุมคุณไม่ได้อีกต่อไป สิ่งที่ทำให้คน toxic หวั่นกลัวอย่างลึกที่สุด คือเมื่อเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มองเห็นตามความจริง ไม่ได้หลงไปกับคำพูดสวยหรู น้ำเสียงอ่อนโยนชั่วคราว หรือท่าทีที่สร้างขึ้นเพื่อปิดบังเจตนาแท้จริง คน toxic เจริญเติบโตจากการบิดเบือนข้อมูล การเล่าเรื่องครึ่งเดียว การทำให้สถานการณ์ดูซับซ้อนเกินจริง หรือทำให้คุณรู้สึกผิด โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พวกเขารู้ดีว่าคนส่วนใหญ่ตอบสนองด้วยอารมณ์มากกว่าสติ และยิ่งอารมณ์พุ่งสูงเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งควบคุมได้ง่ายเท่านั้น แต่เมื่อคุณเป็นคนที่แยกอารมณ์ออกจากข้อเท็จจริงได้ โดยไม่หลงตามแรงกระตุ้นใด ๆ คุณกำลังทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คน toxic ต้องการ คุณไม่หลงตามน้ำเสียงที่ดังขึ้น แต่ไม่มีเหตุผลรองรับ คุณไม่หวั่นไหวกับท่าทีงอน น้อยใจ หรือพยายามทำให้คุณกังวล คุณไม่ตัดสินจากความรู้สึกชั่ววูบ แต่ตัดสินจากข้อมูลจริง สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่เกิดขึ้น และพฤติกรรมซ้ำๆที่เขาแสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ความสามารถนี้ทำให้คน toxic รู้สึกเหมือนมีไฟฉายแรงสูงส่องมาที่ตัวเขา เขาไม่สามารถปิดบังความจริงได้อีกต่อไป ไม่สามารถใช้บทเหยื่อเพื่อหลบความผิด ไม่สามารถพลิกสถานการณ์เพื่อให้คุณเป็นฝ่ายผิด ไม่สามารถหว่านล้อมให้คุณเชื่อเรื่องที่เขาอยากให้คุณเชื่อได้อีกแล้ว คน toxic ต้องการเพียงอย่างเดียวคือ พื้นที่ที่ไม่มีใครตั้งคำถาม แต่คุณกลับเป็นคนที่ตั้งคำถามทุกครั้งที่อะไรบางอย่างไม่ตรง คุณซักความจริงด้วยท่าทีสงบแต่ตรงไปตรงมา คุณไม่ปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผล คุณมองเจตนามากกว่าคำพูด และคุณให้ความสำคัญกับพฤติกรรมมากกว่าภาพลักษณ์ภายนอก เมื่อคุณมองเรื่องต่างๆ ตามความจริงแบบนี้ คน toxic จะรู้สึกเหมือนโดนจับโป๊ะอยู่ตลอดเวลา และความรู้สึกนี้ทำให้เขาไม่กล้าเล่นเกมใส่คุณ เพราะรู้ว่าคุณจับได้แน่นอน การมองตามความจริงยังทำให้คุณไม่ถูกดึงให้หลงไปในวงจรอารมณ์ที่เขาชอบสร้างขึ้น คุณไม่เหวี่ยงไปตามเขา ไม่ขึ้นไม่ลงกับอารมณ์แกว่งของเขา ไม่ให้ดราม่าเข้ามาครอบงำความคิด คุณจึงกลายเป็นคนที่คุมเกมด้วยความจริง แทนที่เขาจะคุมเกมด้วยอารมณ์เหมือนที่ผ่านมา
และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขากลัวคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณคือคนที่มองทะลุ มองตรง มองชัด และไม่ตกเป็นเครื่องมือให้ใครมาปั่นหัวได้ง่าย ๆ เมื่อเขารู้ว่าโกหกคุณไม่ได้ หลอกคุณไม่ได้ ปั่นคุณไม่ได้ เขาก็จะรู้ด้วยว่าอำนาจที่เคยมีเหนือคนอื่น ใช้กับคุณไม่ได้เลย และนั่นคือจุดที่คน toxic เริ่มถอย เพราะความจริงสำหรับเขาไม่ใช่สิ่งที่เขารับมือได้ แต่คุณคือคนที่ยืนอยู่บนความจริงอย่างมั่นคง โดยที่เขาไม่มีทางดึงคุณลงมาสู่เกมลวงของเขาได้อีกต่อไป
ข้อที่ 5 การมีความมั่นคงในตัวเอง พลังเหนือกว่าการคุมคนอื่นที่คน toxic กลัวที่สุด คน toxic จะรู้สึกหวาดกลัวอย่างลึกซึ้งที่สุด เมื่อเจอคนที่มีความมั่นคงในตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความมั่นคงที่เกิดจากความหยิ่ง หรือการพยายามโชว์พลัง แต่เป็นความมั่นคงที่เกิดจากการรู้จักตัวเอง เข้าใจคุณค่าในตัวเอง และสามารถยืนหยัดบนหลักการของตนเอง โดยไม่สั่นไหวต่อแรงกดดันภายนอก คน toxic มักพยายามแทรกแซงทำให้คุณสงสัยตัวเอง หรือบังคับให้คุณเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เหมาะกับอีโก้ของพวกเขา แต่ความมั่นคงในตัวเองเป็นเกราะที่ป้องกันทุกความพยายามเหล่านั้น คุณไม่ต้องอธิบายตัวเองมากเกินไป คุณไม่ต้องขอโทษสำหรับสิ่งที่คุณไม่ได้ทำผิด คุณไม่ต้องปรับตัวเพื่อเอาใจคนที่พยายามกดคุณลง เพราะคุณเข้าใจดีว่า ความสงบและความมั่นคงของคุณมีค่ามากกว่าความพอใจชั่วคราวของใคร คุณเลือกที่จะคงอยู่ในความเป็นตัวเองแบบเต็มร้อย ไม่ถูกชักนำด้วยความกลัวหรือความคาดหวังของใคร และนี่คือสิ่งที่คน toxic กลัวที่สุด เพราะพวกเขาไม่สามารถคุมคุณได้อีกต่อไป ไม่สามารถใช้เกมอารมณ์กับคุณได้อีกต่อไป และยิ่งคุณแสดงความมั่นคงชัดเจนมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกตัวเล็กลง และไร้อำนาจมากขึ้นเท่านั้น ความมั่นคงของคุณทำให้คน toxic เหมือนยืนอยู่ต่อหน้าผาแห่งความไม่แน่นอน พวกเขาไม่รู้จะหาช่องทางไหนเพื่อสร้างอำนาจเหนือคุณได้อีก และทุกครั้งที่คุณยืนหยัดโดยไม่สั่นไหว พวกเขาจะรู้สึกเหมือนถูกปิดกั้น ถูกจำกัด ถูกบังคับให้ถอยออกไป ความมั่นคงของคุณไม่ได้แค่ป้องกันคุณจากการถูกเล่นงาน แต่ยังส่งสัญญาณชัดเจนว่า คุณเป็นคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ คน toxic จะรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญกับศัตรูที่ไม่มีจุดอ่อน และเมื่อพวกเขาไม่สามารถใช้เทคนิคเดิมๆเพื่อควบคุมคุณได้ ความกลัวก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมความมั่นคงในตัวเองถึงเป็นพลังเหนือกว่าอำนาจที่คน toxic ใช้กับคนอื่นทั้งหมด เพราะมันทำให้คุณเป็นคนที่ปลอดภัยจากเกมของพวกเขา และเป็นบุคคลที่พวกเขาไม่กล้าเข้าใกล้ หรือพยายามควบคุมอีกต่อไป
พฤติกรรมทั้ง 5 ข้อที่กล่าวมานี้ คือสิ่งที่คุณสามารถฝึกฝนและสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองจากคน toxic ความนิ่งที่มีพลัง การตั้งขอบเขตที่ชัดเจน การไม่ตอบสนองต่อเกมอารมณ์ การมองทุกอย่างตามความจริง และการมีความมั่นคงในตัวเอง คืออาวุธลับที่ไม่ใช่ความรุนแรง แต่เป็นพลังภายในที่ทำให้คน toxic รู้สึกหวาดกลัว การมีพลังแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากความตั้งใจ การเรียนรู้ และการสังเกตตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณฝึกฝนจนเป็นนิสัย คน toxic จะรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่จะเล่นด้วยง่าย ๆ อีกต่อไป และนั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบ มีพลัง และเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่อ่านบทความนี้จนจบ หวังว่าคุณจะนำ 5 พฤติกรรมนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริง เพื่อให้ความสัมพันธ์รอบตัวคุณเต็มไปด้วยความเคารพ ความสงบ และพลังของตัวเองอย่างแท้จริง